ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับวันนี้พี่ซุปและวิตามินข่าวขออาสาเติมวิตามินสร้างภูมิต้านทานเพื่อให้พวกเราอยู่ห่างไกลจากข่าวอุบัติภัยที่ทำให้เด็กๆของเรานั้นเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งครับนั่นก็คือการจมน้ำครับวันนี้เรามีวิธีการป้องกันตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อให้อยู่ห่างไกลจากอุบัติภัยนี้ครับ การว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าหากว่าเราจะฝึกว่ายน้ำนะครับ
หนูว่ายน้ำเป็นค่ะ
โอ้เก่งจังอันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ
ฟรีสไตล์ค่ะ
ฟรีสไตล์นะครับถ้าว่าเราว่ายน้ำเป็นร่างกายของเราก็จะเหมือนกับขวดใบนี้นะครับ สามารถลอยตัวในน้ำแล้วก็หายใจในน้ำได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น
หนูว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
ก็จะมีลักษณะเหมือนกับขวดใบนี้ครับเราไม่รู้วิธีการพยุงตัวบนน้ำหายใจในน้ำไม่เป็นนะครับเราจะหายใจเอาน้ำเข้าไปในปอดแทนออกซิเจนแล้วก็ไม่สามารถจะขับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นของเสียออกจากร่างกายได้เราจะรู้สึกอึดอัดมากครับหายใจไม่ออกครับร่างกายหมดแรงหมดสติแล้วก็หมดลมหายใจได้ภายในเวลาเพียงแค่สี่นาทีครับ
ขึ้นชื่อว่าน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำแบบไหน ก็อันตรายและสามารถทำให้เราจมน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น
ถูกต้องแล้วครับไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำหรือว่าทะเลเห็นน้ำนิ่งๆแบบนี้ครับประมาทไว้ได้เลยครับเพราะว่าเราอาจจะเจอกับน้ำเชี่ยว
เที่ยวระวังเจอน้ำเชี่ยว หรือน้ำวน
โอ้
และน้ำลึกเราก็จมได้เหมือนกัน จะจมแล้วจะจมแล้วจมแล้วค่ะ
น่ากลัวมากนะครับแต่ว่าน้ำตื้นเนี่ยเด็กๆก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำที่มีปริมาณความสูงเพียงแค่สิบนิ้วเนี่ยเด็กๆก็จะจมน้ำได้เช่นกันนะครับคนที่เสี่ยงต่อการจมน้ำมีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นครับ กลุ่มนี้ถ้าหากว่าลงไปเล่นในน้ำแล้วจมน้ำจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับมีโอกาสเสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นครับ
หนูเป็นตัวว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วยว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำ
และนี่คืออาการของคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับจมน้ำเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกลุ่มที่สองคือคนที่ว่ายน้ำเป็นแต่ประมาทครับกลุ่มนี้จะคิดว่าตัวเองว่ายน้ำแข็งครับจมน้ำยังไงก็จะว่ายน้ำได้เพราะว่ายน้ำเก่งแข็งแรงแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครว่ายน้ำได้ตลอดเวลาครับขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยครับ
ผมเป็นแชมป์โอลิมปิกมาแล้วสามสมัย ไม่มีทางว่ายน้ำจมครับ
หนูเป็นตัวมามาชอบปอคนปอหมอ
ช่วยด้วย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 ไม่น่าประมาณเลยไม่จมน้ำเลยจมน้ำแล้ว
นี่คือกลุ่มคนที่ว่ายน้ำเป็นแต่ประมาทนะครับมักจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยงครับชอบเล่นผาดโผนความประมาทแบบนี้อาจจะทำให้เราจมน้ำเสียชีวิตได้นะครับถ้าหากว่าว่ายไปเจอน้ำลึกมากๆเจอน้ำเชี่ยวหรือว่าเจอกระแสน้ำวนครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่มีปัญหาด้านร่างกายนะครับกลุ่มนี้เมื่อลงไปเล่นน้ำแล้วร่างกายเกิดอาการเป็นตะคริวจะเจ็บปวดมากครับทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำต่อได้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และจมน้ำในที่สุดครับ
หนูเป็นตัวตะคริวชอบทำให้คนเป็นตะคริว
โอ้ยเจ็บผมเจ็บโอ้ยตะคริวกินแล้วตะคริวกินแล้วช่วยผมด้วย
คนที่เป็นตะคริวนะครับเกิดจากการที่ร่างกายขาดน้ำและเกลือนะครับวิธีการป้องกันก็คือว่าเราควรจะดื่มน้ำหวานก่อนจะลงว่ายน้ำนะครับสักเล็กน้อยรวมทั้งเวลาเด็กๆว่ายน้ำเนี่ยไม่ควรว่ายน้ำนานเกินไปแล้วก็ต้องบริหารร่างกายทั้งก่อนและหลังการว่ายน้ำครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุในน้ำนะครับกลุ่มนี้อาจจะเสียชีวิตได้แบบไม่ทันรู้ตัวเลยครับ
หนูเป็นสัตว์มีพิษหนูเป็นงู
อุบัติเหตุในน้ำเนี่ยนอกจากการถูกสัตว์มีพิษฉกกัดนะครับก็จะเกิดขึ้นจากความประมาทครับเช่นวิ่งชนขอบสระลื่นตกตลิ่งนะครับซึ่งอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับแม้แต่ในบ้านของเราหรือว่าในที่ที่มีความสูงของน้ำเพียงแค่สิบนิ้วก็อาจจะทำให้เราจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตได้ครับวิตามินข่าววันนี้เราได้เข้าใจว่าอะไรบ้างนะครับคือสาเหตุของการจมน้ำและได้รู้ว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เราจมน้ำในวันพรุ่งนี้เราจะได้รู้วิธีการป้องกันตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นอย่าพลาดวิตามินข่าววันพรุ่งนี้ครับ อย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว